จ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังตาทอง
มื้อนี้สิต้มแป๊ะซะปลาค่อ
นี่ต้มแป๊ะซะเด้อจ้าเด้อ
สดแซ่บๆ ปลาค่อ นะจักมื้อ
ปลาค่อมีลูกให้มาเด้อจ้าเด้อ ลูกไปสูบปลาให้มา ลูกแอว นี่ยายก็สิต้มแซ่บๆ เลยเด้อพี่น้อง มา มาบัดนี้ เอา ตาทอง <laughs> เฮ็ดหยัง
ทำงานนะ
ต้มแซ่บๆ ปลาค่อใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ เปิดเบิ่งติล่ะพี่น้อง ตัวใหญ่แฮง ต้มแป๊ะซะ
ใส่ขิง
ขิงเด้อจ้าเด้อ นี่ ใส่ขิงหลายๆ จ้ะ มันสิแซ่บ ล้างมาแล้ว ปลาก็ตัวใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ 2 โตโล แม่นบ่เฒ่า เนาะ
โลกว่า
โลกว่า ตาทองว่ะ โรงเรียน เออ มาเฮ็ดกินเอง ไผเฮ็ดหยังล่ะ
เฮ็ดผัดอันนี้หมู
<laughs> นั่นเห็นบ่ มาแต่โรงเรียนหิวข้าวติ นี่เฮ็ดผัดหมู ใส่หยังวะ ใส่ผักกะหล่ำดอกนี่ สิกินข้าวตินี่ เอา บัดแม่ก็สิไปซอย อันนี้ ซอยขิง สวัสดีจ้า ตาทองไปหาซื้อน้ำกระเทียมดองเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็มาเฮ็ดถ่า น้ำกระเทียมดองมาใส่เนาะพี่น้อง นี่ปลาค่อนี่นึ่งก็ได้ นึ่งเฮ็ดแป๊ะซะ ตัวนี้ยายสิต้ม ตัวนี้ก็ผักในสวนพี่น้อง ผักยาย ยายก็สิซอยน้อยๆ ซอยขิง ยายบ่ได้ซื้อสำเร็จมาเลย มาซอยเอาเอง หอมดีเนาะพี่น้องเนาะ แลงนี้ยายสิกินแซ่บๆ ไปเลย มื้อวานยายก็ป่นเขียด แต่ยายบ่ได้เฮ็ดให้เห็น ป่นเขียดใส่ปู <laughs> ครั้งแรก มื้อนี้ยายเลยเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็เฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ แถวเฮือนนี่แหละ ยายก็มื้อนี้บ่ได้ไปหาลูกสาวกับตาทอง ยายไปหาหมอมาเด้อจ้าเด้อ ไปหาหมอนวด ยายว่าวินหูวินตา ยายเลยไปนวด เจ็บคอนำ เฒ่าแล้วก็เป็นงอดๆ แงดๆ เนาะพี่น้องเนาะ ยายพักผ่อน พักผ่อนแล้ว นอนพักผ่อนแล้วยายก็มาเฮ็ดต้มแป๊ะซะปลา <laughs> ซอยขิงเนาะพี่น้องเนาะ ซอยขิง เดี๋ยวนี้ก็สิบ่มีหม่องหาแล้วเนาะพี่น้อง มันแห้งมันแล้งเนาะโพด หาไปเรื่อยๆ นี่ก็ปลากะ ยายไปจับให้เพิ่น เพิ่นก็เลยแบ่งให้เนาะจ้ะเนาะ แบ่งให้มากินมาอยาก ไปซื้อปลา ปิด ปิดนี่เถอะ ตาหยังเฒ่า เจ้าไป ขอแต่เจ้าไปหาผักกระเทียมดอง โอ้ย แต่ไปหาผักกระเทียมดอง เจ้าไปหา ยายซอยแล้วแล้วนี่ นี่ ตาทองก็ไปหาผัก เพิ่นสิใส่ผัก สูตรของตาทอง เพิ่นสิใส่ผักกาดขาวเด้อจ้านี่ หรือผักกาดหยอง นี่ตาทองต้มเด้อจ้าเด้อนี่
เปิดเลย เปิดแก๊สเลย
ไป
ก่อนเด้อพี่น้อง
เอาพี่น้อง โอ้ย สิส้มน้ำ ต้มน้ำใส่บักลางหลายๆ ซบจนตาดำเลยเนาะพี่น้อง มามื้อนี้ <laughs> จะเอาปลาใส่ โอ้ย ถือกินขิงไข่ก็หอมจังเถาะ <laughs> นี่เอาใส่แล้ว นี่ ต้มเป็นโตเด้อจ้าเด้อ แล้ว นี่ตาทองต้มไว้แล้ว ตาทองก็สิไปตำบักพริกเนาะจ้าเนาะ แม่ยายสิตำเองบุ
ใส่ขิงเด้อพี่น้อง
ใส่ขิงลงไปพี่น้อง นี่ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่น้อยก็แซ่บ ใส่หลายก็แซ่บ แนวซึ่งว่าขิงพี่น้อง แจ่วกับหยังก็แซ่บ ผัดใส่หยังก็แซ่บหมด
ผัดใส่กบนะเฒ่าเนาะเออ
จ้า
แซ่บหมดขิง ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปเด้อจ้าเด้อ นี่ น้ำกระเทียมดองลงไป หม้อหนึ่งเลย สิหวานบ่น้อ พริกตำพริกสดเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดน้ำจิ้ม เฮ็ดน้ำใส่มัน พริกสด แล้วก็กระเทียม
หัวกระเทียมพี่น้อง นั่งตากขาหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ย ย่านแสบอยู่นี่
แสบหยัง
พริกตำผงที่นี่ พริกผงอย่ามันไงลงนี่
แสบหม่องใด
แสบหำ
<laughs> ตำแหลกๆ เด้อเท้า ตำ <laughs> ออกจากสาดเลยตัวนี้แต่ทอง เอาจ้า บัดนี้ยายใส่หอมขึ้นฉ่ายลงไป ขึ้นฉ่ายลงไป ไป
ใส่ตัวนี้นำก่อน
ใส่ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อจ้า
คันว่าผงนัว ผู้แน่ขาดผงนัวบ่ได้เลย สม
ไปเบิ่งให้ตาทองใส่ผักก่อน สูตรตาทองใส่ผัก ยายบ่มักดอก ตาทองมักผัก
มักผักแต่มันอ้วน
ใส่ผักลงไปเนาะจ้าเนาะ
พอแล้ว
ผักกาดหยอง
พอแล้วเด้อ
แต่บ่ขาว ผักพื้นบ้านเนาะจ้าเนาะ ใส่บักนาวลงไปเด้อจ้าเด้อ คน คน พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอาตักน้ำบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟได้เลย มา มาพี่น้องมา สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าว
มาพี่น้องมา
กับต้มแป๊ะซะเนาะจ้าเนาะ นี่เอาบักพริก หมู่เพิ่นมีหม้ออีหยังเขาเอิ้นเถาะ
โอ้ย หม้อฮ้อน
หม้อฮ้อน ยายกินบ้านๆ เนาะจ้าเนาะ เอาใส่ข้าวถ้วยเลย
ของยายก็มีคือกันแหละ เอากินแบบนี้ก่อน
<laughs> หม้อกระทะนะ แต่เขาเอิ้นหม้อฮ้อน
เออ หม้อกระทะไง หม้อฮ้อน
เออ แซ่บๆ พี่น้อง โอ้ย แห้งเลย มา มา แฟนคลับทุกผู้ทุกคนมากินกับยายเด้อ ฮ้อนฮ้อน แซ่บพี่น้อง แซ่บ น้องนั่นก็กินแล้ว กินแต่โรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนดีนะเฒ่า
แซ่บอีหลี
มา มา แฟนคลับทุกผู้ทุกคนมากินใหญ่ๆ เด้อ
โอ้ย
กินที่สมัคร
น่ะ
โอ้ย มีแฮง มันฮ้อน กินฮ้อนๆ ดีกว่ากินเย็น
พี่น้อง ขัดขมาบได้มันหนึ่ง มันหนึ่งบ่ได้ขัด ตอนนี้ขัดขมาบแล้วตอน
โอ้ย มีแฮงเด้พี่น้องเอ้ย บอกคำเดียวว่าแซ่บแซ่บ
มา มา
เกี่ยวกับมีป่น <laughs> โอ้ย ฮ้อน กินฮ้อนๆ ยายกะยังแซ่บอยู่เนาะเฒ่า
แซ่บอีหลี
ยายก็สิจบคลิปแล้วจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้า ยายสิจบคลิปกินข้าวกับต้มปลา
ต้มแป๊ะซะไว้เพียงแค่นี้ล่ะพี่น้อง
เพียงแค่นี้เลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ